คลิปนี้พาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศ ด่านอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ด่านสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 ບື່ງການ ບໍລິຄຳໄຊนะครับ อันนี้เป็นรอบที่ 2 แล้วครับท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาดูด่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไง แต่ก็คงไม่ไปไหนเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม โน้นที่มองเห็นไกลๆ อยู่ทางโน้นก็จะเป็นตัวด่านนะครับ อันนี้พวกที่มองเห็นอยู่นี่จะเป็น ก็ด่านเหมือนกันครับ แต่ด่านจะเป็นที่ผ่านนะครับ หลังจากมาจะไปทางสะพานก็ต้องมาผ่านตรงนี้นะครับ โน้นตัวหลักจริงๆ ก็คือตัวเสาสูงๆ ตรงโน้น เรากำลังจะยกหลังคาหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็มีบางส่วนแล้วนะครับ ที่เขามุงกันนะครับ อย่างนี้ก็เหลือแต่มุงหลังคา พื้นข้างอะไรก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะไปสัก 60-70% แล้วนะครับ หรือประมาณเท่าไหร่อ่ะ สำหรับอาคารสำนักงานด่านขาออกขาเข้าสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 นะครับ มองเห็นในไกลนั้นก็จะมุมเป็นมุมทางด้านทิศตะวันออกของสะพานนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกของอาคารนะครับ ทางนี้ก็จะมาทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ด้านตะวันตก ด้านตะวันออกก็ไปพร้อมๆ กันโน้นนะครับ ตะวันตกไกลๆ สุดก็เป็นพื้นที่ค่อนข้างจะใหญ่โตพอสมควรสำหรับด่านอาคารสำนักงาน ตรงไกลๆ โน้นไม่รู้จะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะไปตรวจสอบอีกที่หนึ่งว่าเป็นอาคารอะไร ไกลๆ ทางด้านทิศตะวันตกโน้นนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชม มันแสงแดดมันสาดส่องเหลือเกิน ก็เลยภาพก็ไม่ค่อยชัดนะครับ ขออภัยแฟนคลับนะครับ สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่มาทางมุมด้านทิศตะวันออกก็พอดูได้หน่อยตรงนี้นะครับ มุงกันเรียบร้อยนะครับ สำหรับหลังคาอาคารชั้นเดียวเป็นที่จอดรถหรือเปล่าล่ะนะครับ แต่อาคารตรงนี้ก็จะเป็นที่ตรงที่ด้านขวางนี้นะ ก็จะเป็นที่รถผ่านนะครับ รถผ่านเข้าออกนะครับ ก่อนที่จะไปสะพานตรงนี้นะครับท่านผู้ชมที่เห็นอยู่นี้นะ เลยทางมาทางนี้หน่อยก็จะเป็นอาคารด่านสำนักงานทางขวามือนี้นะ ทางนี้จะเป็น ช่องที่ให้รถผ่านไป รถเข้านะครับทางนี้จะเป็นรถเข้าทางนี้ด้านทิศตะวันออกนี่จะเป็นรถเข้าทางด้านทิศตะวันตกของอาคารถึงจะเป็นรถออกอันนี้จะเป็นรถเข้ามาจากทางโน้นนะครับ ประเทศลาวจะมาผ่านตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเข้ามาจากประเทศลาวก็ต้องมาผ่านตรงนี้ถึงจะออกไป บื่งกาฬไปไหนต่อไหนได้นะครับ ก็กำลังทำกัน
มันจะยังไง
อยู่นะครับ นี่ก็มุงกันเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมอาคารทางด้านทิศตะวันออกของ อาคารตัวอาคารนี่แท้ๆมันอยู่ตรงกลางนะครับอันนี้ทางมุมทางด้านทิศตะวันออกนะครับ เป็นที่รถผ่านนะครับท่านผู้ชมรถถ้าขาเข้าก็จะมาผ่านตรงนี้นะครับ ขาออกจะต้องไปออกทางด้านขวามือทางด้านทิศตะวันตกของอาคารนะครับอันนี้จะเป็นทางเข้ามาจากโน่น ประเทศลาวโน่นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ สงกรานต์นี้น่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะครับน่าแทบจะเสร็จละคอยดู จะรอดูช่วงสงกรานต์ว่าจะไปยังไงแต่ปีใหม่นี่ก็คงไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะครับ อีก30กว่าวันก็จะถึงปีใหม่ก็คงจะไปไม่ได้ไกลเท่าไหร่ คอยดูสงกรานต์นะครับท่านผู้ชมสงกรานต์นี้จะไปได้ ไกลถึงขนาดไหนนะครับ พาท่านผู้ชมมาดู บรรยากาศ อาคารสำนักงานด่านขาออกขาเข้า สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่5 บื่งกาฬนะครับโน่นที่มองเห็นไกลๆก็จะเป็นตัวอาคารนะครับ อาคารที่จะ มี คนอยู่ประจำนะครับท่านผู้ชมตรงโน้นเมื่อกี้นะ ด่านศุลกากร ฝ่ายความมั่นคงอะไรต่างๆมากมายอยู่อาคารหลังถัดไปโน้นนะครับ อาคารนี้จะเป็นรถผ่านเฉยๆนะครับท่านผู้ชมจะเป็นรถผ่าน รถขาเข้าก็จะมาเข้าตรงนี้นะครับ ก่อนที่ท่านจะไปประเทศไทยก็ต้องมาผ่านตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เป็นด่านขาเข้าฝั่งนี้นะครับ ก็คงมุงแค่นี้นะครับคงไม่มีอะไรแล้วข้างบนก็คงไม่มีอะไรก็มุงแค่นี้ก็จบแล้วนะตรงนี้แต่พื้นแล้วก็จบนะครับ โน่นทางด้านทิศ ตะวันตกก็เป็นอาคารนะครับ ก็ เหลือแต่มุงหลังคาก็น่าจะเสร็จเหมือนกันสำหรับตัวอาคาร หลักๆนะ เนี่ยอาคารหลักๆนี้นะครับท่านผู้ชมที่มองไกลๆเนาะนะ แล้วมุงหลังคาเป็นบางส่วนก็เป็น2ชั้นบางส่วนก็เป็นชั้นเดียวนะครับ ที่ชั้นเดียวน่าจะเป็นที่จอดรถหมดนะครับให้คนพักพาอาศัยมั่งอะไรประมาณนี้นะครับ พื้นที่มันกว้างใหญ่เหลือเกินนะครับ ยาว1 กิโลเมตรหรือเปล่ากิโลครึ่งนะครับกว้างอีกกิโลครึ่งมันเป็นพื้นที่เท่าไหร่ บวกลบคูณหารน่าจะ เยอะนะ รู้กี่ไร่นะครับ ไร่หนึ่งหก ไร่หนึ่งมันเท่าไหร่ไร่หนึ่งมัน กิโลหนึ่งมันเท่ากับกี่ไร่อะ600หรือ700ไร่อะประมาณนี้นะครับกิโลหนึ่งนะ คน กว้างยาว กว้างพันยาวพันน่าจะประมาณละ เท่าไหร่หรอ600-700เมตร700 600-700ไร่ประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้มันยาวกิโลครึ่งแล้วก็กว้างกิโลหนึ่งนี่ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับเป็นพันๆไร่นะครับท่านผู้ชม พามาดูความคืบหน้า อาคารด่านสำนักงานขาออกขาเข้า สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 ບື່ງການ ບໍລິຄຳໄຊนะครับท่านผู้ชม เอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเอาไว้พบกันคลิปต่อไป